เห็นไหมคะนี่คืออะไร วันนี้นะคะพี่ปายก็จะมาพูดถึงเรื่อง การใช้อุปกรณ์ในการทำ YouTube นะคะ การทำ YouTube เราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่พี่ปายใช้ในการทำ YouTube ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ สวัสดีค่ะทุกคนพี่ปายเองนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีไหมส่วนพี่ปายก็สบายดีตามอัตภาพนะคะ วันนี้ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมพี่ปายถึงมีอุปกรณ์การทำ YouTube เนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ปายจะนำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการใช้อุปกรณ์ในการทำ YouTube นะคะสำหรับ YouTube มือใหม่หรือว่าชาวยูทูบเบอร์ที่เป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะคิดริเริ่มสร้าง YouTube ก็พี่ปายก็อยากจะบอกว่าการที่เราจะใช้อุปกรณ์ในการถ่ายวิดีโอคลิปต่างๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงค่ะ เราก็ใช้ของที่เรามีอยู่นะคะ ก็อันดับแรกเลยก็คือมือถือนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วทุกๆคนประมาณ 80% จะทำช่อง YouTube เนี่ยโดยการใช้มือถือนะคะ ซึ่งมือถือเนี่ยคือพี่ปายไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แต่จะมาบอกให้ทุกคนได้ฟังว่า มอเตอร์ไซค์มา ค่ะ เดี๋ยวพี่ปายก็จะมาพูดนะคะว่าพี่ปายได้ใช้มือถืออะไรบ้างในการถ่ายทำนะคะ มอเตอร์ไซค์มา อันดับแรกนะคะ พี่ปายก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า ตอนที่พี่ปายได้เริ่มทำช่อง YouTube นะคะ ซึ่งคลิปแรกๆของช่องพี่ปายนะคะ ก็คือคลิปที่ไปประเทศอินเดียไป ดับลินประเทศไอซ์แลนด์ แล้วก็ ไปสวนสัตว์ที่เมือง LN ในอาบูดาบีนะคะ อันดับแรกเนี่ยตัวแรกเลยพี่ปายใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น DJI Osmo Pocket ซึ่งมันเป็นกล้องขนาดเล็กมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ พี่ปายใช้ได้ประมาณแค่ 2-3 ครั้งเองนะคะ อันนี้นะคะ ก็มันก็ handy มันก็ง่าย ก็คือสมมติถ้าเราแบบไปทำงานใช่ไหม เราก็สามารถเอาตัวนี้เนี่ยคือใส่ในกระเป๋าเราทำงานไปได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวแรกที่พี่ปายได้ใช้นะคะ ก็คือตัวนี้นี่เองค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็นมือถือตัวนี้ มือถือตัวนี้แล้วจริงๆมันเป็นของยี่ห้อ Samsung A20 นะคะ ไอ้มือถือตัวนี้พี่ปายได้ซื้อเมื่อตอนปลายปีเมื่อปี 2019 นะคะ ก็ใช้เขาถ่ายตั้งแต่คลิปแรกๆเลยก็คือหลังจากตัวนี้นะคะ ประมาณ 2-3 คลิป ก็ใช้มือถือตัวนี้ถ่ายนะ แล้วโอเค หลังจากที่พี่ใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ใช้ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงเมื่อตอนประมาณกันยายน 2020 ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า มือถือตัวนี้เจ๊งนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปถ่ายทำวิดีโอคลิปที่วันว่างของแอร์ที่พี่ปายไปสระว่ายน้ำ ในหอพักเอทิฮัดนะ คือพี่ปายก็ได้ใช้ตัวนี้ใช่ไหม ก็คือมันเป็นไมค์ของโบย่านั่นเองค่ะ ซื้อที่นู่นแพงมากประมาณ1,000 กว่าบาท ตัวนี้ แล้วตอนนั้นคือเราไปที่สระว่ายน้ำถ่ายวิดีโอทำไปทำมา มือถือตัวนี้กับตัวนี้ หล่นลงไปในสระว่ายน้ำมันก็เลยใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นตัวที่2นะคะ ในการที่พี่ปายใช้ถ่ายทำวิดีโอ YouTube ค่ะ นี่หมดไปแล้วนะ ส่วนตัวนี้ Samsung S7 S เนี่ยก็คือเราก็ใช้เหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้เยอะก็คือใช้ในการตัดต่อคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เยอะสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เลยมือถือที่ใช้ตัดต่อคลิปเนี่ย พี่ปายจะใช้ของ Xiaomi K30 นะคะ ก็เป็น 5G ก็คือมือถือเครื่องนี้ได้ซื้อเมื่อตอนพี่ปายมากักตัว เมื่อปีที่แล้วก็คือตอนเดือนกันยายนตอนที่มากักตัวก่อนที่เราจะโดนเลิกจ้างงานนะคะ ก็คือมือถือเครื่อง Xiaomi ที่พี่ปายกำลังบันทึกวิดีโอเครื่องนี้แหละ ที่เราใช้ตัดต่อคลิป ก็เป็นมือถือเครื่องที่2ที่พี่ปายใช้ใช่ไหมล่ะก็คือ ตอนที่พี่ปายคิดที่เลือกเครื่องนี้ เพราะว่าเครื่องนี้มันมีการประมวลผลอย่างสูง ก็คือปกติแล้วคือเครื่องนี้ใช่ไหมคือ Redmi K30 เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ใช้ในการที่เล่นเกม ก็คือพี่ปายก็เลยคิดว่าเอ้ยตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์ในการที่เราจะทำวิดีโอคลิปนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไมค์นะคะ อันนี้ที่พี่ปายซื้อมาล่าสุด แล้วก็คือไอ้ตัวนี้คือเราจะใช้ในการอัดคลิปในบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ตอนที่พี่ปายอัดคลิปอยู่ก็จะมีไมค์โบย่าอันนี้ แต่อันนี้มันพังแล้วนะ มีไบโบย่าอยู่ แล้วก็จะมีมือถือ เสี่ยวมี่ของพี่ เรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็น Osmo Action ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นบริษัทคู่แข่งของ GoPro นะคะ คือพี่ปายชอบตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบมันฟังก์ชันทุกอย่างมันตอบโจทย์เราดีมาก เหมือนสมมติถ้าเราไปอัดคลิปข้างนอกเนี่ย เราไม่ต้องใช้ไมค์ต่อกับตัวนี้ แต่จริงๆแล้วเราไม่สามารถใช้ไมค์ลอยหรือบลูทูธกับตัวนี้ได้นะคะ แต่เมื่อเราไปข้างนอกเนี่ยเสียงเขาจะดีมาก เหมือนเขาจะตัดเสียง รอบด้านนี่คือมันจะทำให้เสียงพูดเราชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ถ่ายทำ เยอะเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วราคา อุปกรณ์ของพี่ปายแต่ละอย่างนี้มันก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ คืออยากจะบอกว่าตัวนี้เราซื้อมาประมาณ 14,000 หรือ 15,000 ตอนเมื่อตอนกันยายนปีที่แล้วนะคะ ฝนกำลังมาค่ะ ไม่เป็นไรเราอัดไปก่อน คือ ของบางอย่างบางชิ้นมันก็แพงนะ แต่ว่าที่เราใช้ของแพง เพราะว่าเราใช้ของได้นาน บางเครื่องเนี่ย เครื่องนี้คิดดูพี่ใช้ปี 2017 จนถึงปัจจุบันนี้ ก็คือเรายังไม่ทิ้งเลย เพราะว่า เพราะว่ามือถือเครื่องนี้ มันถ่ายได้ดีถ่ายได้สวยแล้วก็การอัดวิดีโออะไรแบบนี้มันก็จะอัดมาได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องไฟนะคะเรื่องไฟพี่ปายก็จะมีไอ้ตัวนี้นะคะที่พี่ปายซื้อมา ตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ที่มันสามารถปรับไฟได้3ระดับนะคะก็คือตัวนี้สรุปง่ายๆ ของที่ พี่ปายมีอยู่ก็ถึงแม้ว่าอุปกรณ์จะธรรมดาก็คือมือถือธรรมดาอุปกรณ์บางอย่างก็ค่อนข้างแพงก็คืออันนี้ก็อยากจะบอกว่าอุปกรณ์บางอย่างค่อนข้างแพงนี่ก็แล้วแต่ว่าเรามีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อได้หรือเปล่านะคือถ้าเราไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อของแพงอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้ของที่เราคิดว่า ได้คุณภาพดีแล้วก็ราคาย่อมเยาได้บางตัวมันก็ประมาณ10,000แต่คือตอนที่เราซื้อตอนนั้นคือเรายังทำงานอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็เราก็สามารถซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ได้แต่พอตอนนี้เราไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ต้องใช้ในสิ่งที่เรามีนะคะก็อันนี้ก็คือคลิปรีวิวของที่พี่ปายใช้ในการทำ YouTube ค่ะพี่ปายหวังว่าทุกคนคง enjoy ในการที่ ทำ YouTube ทำช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จะแพงหรือไม่แพงเนี่ยเราก็สามารถทำช่องให้มีคุณภาพได้ตามที่เราต้องการค่ะ เดี๋ยวเกิดเทคไงนะคะวันนี้พี่ปายก็ขอตัวไปก่อนนะ Be home be safe นะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ